เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mheenoi Gamer เกม7บาปแล้วก็คลิปในวันนี้เราก็จะมาสุ่มกาชาตู้ใหม่กันนะครับก็เป็นกาชาตู้ของสิคละเทวทูตตัวใหม่นะครับ2ตัว ต้องบอกเลยว่าตู้นี้เป็นตู้ limited ด้วยนะครับนี่ เมื่อท่านสุ่มครบ300เนี่ยท่านก็จะได้ตัว SSR ฟรี1ตัวแน่นอนนะครับแล้วก็600เนี่ยท่านสามารถเลือกตัวละครได้นะครับ
お前に礼など言われたくもない。
ก็เป็นสิคละเทวทูตทั้ง2ตัวนะครับก็เลือกได้1ตัวเป็นการันตีนะ แล้วก็ไปดู rate กันก่อนนะครับว่าในตู้นี้มีอะไรบ้าง ก็จะมีตัวใหม่2ตัวนะเพิ่ม rate เป็น 0.5% เป็นซาริเอลแดงแล้วก็ทามิเอลฟ้า มีเฮนดี้เขียวด้วยนะครับ ลูโดเซียลก็มีนะครับป่าเขียวเฮลบลัมฟ้านะครับ ที่ดีๆเลยของตู้นี้นะครับก็จะมีตัวใหม่2ตัวนะ มีเฮนดี้นะครับ มีลูโดเซียลฟ้า มีป่าเขียวนะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยก็จะมีดัสมันฟ้าด้วยนะครับที่ไว้ใช้เล่นกับทีมเจาะเกราะนะ ก็ตามนั้นที่ผมคิดว่าเป็นตัวละครที่มันเล่นได้นะครับแล้วก็มันสามารถแบกเราได้ ซึ่งเดี๋ยวในวันนี้ผมก็จะมาสุ่มสัก210เม็ดบอกเลยว่าหมดตูดกันไปข้างหนึ่งอะนะแต่เราก็มาดูกันว่าในคลิปนี้จะได้หรือเปล่านะครับตัวใหม่นะ ก่อนอื่นเลยนะครับก็อย่างเช่นเคยนะกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับกระทืบไลค์คลิปนี้เลยกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับผู้เล่นที่เพิ่งมาดูใหม่ เพื่อเป็นกำลังใจนะ และวันนี้ผมก็ต้องบอกเลยว่าไม่สบายนะครับถ้าวันนี้เสียงแหบไปก็นั่นแหละนะครับป่วยนะ เน็ตมาเบิล มังกรเหลือง คือไม่รู้ว่าทุกท่านจะเรียกมังกรเหลืองหรือเปล่านะครับแต่ผมเรียกไงเน็ตมาเบิลนะ คุณต้องให้ผมแล้วนะตัวใหม่2ตัวเนี่ยนะครับซาริเอลแล้วก็ทามิเอลเนี่ยต้องมาแล้วเน็ตมาเบิลคลิปเนี้ยอย่างนั้นเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีตัวรีวิวจริงๆนะเพื่อน อย่างเกาเทอร์เขียวตู้ที่แล้วเนี่ยที่อยู่ใน live stream เนี่ยคือโอ้โหฮาโลวีนนะต้อนรับวันฮาโลวีนอย่างเกลือโอ้โหอย่างชอบไปตูมแรกนะจะมาเลยหรือเปล่านะครับขอเซอร์ไพรส์หน่อยเน็ตมาเบิล ต้องมาแล้วนะ อย่างนั้นนี่นอนไม่หลับนะครับคืนนี้คือแบบว่าตอนนี้ก็อัดคลิปตอนตีหนึ่งด้วยนะครับ จัดไปเน็ตมาเบิลต้องมาแล้วตูมแรก มาว่ะหมูฮอกว่ะเฮ้ยแล้วก็ป่าหรือเปล่าไม่ใช่ป่านะครับ นึกว่าป่านะเมื่อกี้ท้องฟ้าสว่างนะครับโอ้โห แต่ว่าไม่โดนต่อยนะครับถือว่าโอเคนะ มา ตูมแรกนะครับ เป็นตัวอักษรสีทองขึ้นไปนะดาบหักด้วยนะครับเพราะบอกว่าอีกท่านหนึ่งบอกว่าถ้าดาบหักนี่คืออาการไม่ค่อยดีนะครับ ก็มาดูกัน โอเคมีสีทองโอ้ มีสีทองเท่าไหร่เนี่ยโคตรเยอะ เปลี่ยนสีบ้างไหมเนี่ย ยูทันเดอร์เขียวนะครับ อ่ะ เกียนมอ skip เลยดีกว่านะ หูย สีทองอย่างเยอะ โอเคตอนแรกก็ถือว่าต้อง warm มือก่อนนะครับ warm มือนะ ตูมที่2นะ ไปตูมที่2กันดีกว่านะครับ ดูซิว่าจะมาไหมตูมที่2เนี่ย โอเคนะครับดาบหักแล้วก็ท้องฟ้ามืดนะแปลงร่าง2นะครับ โอกาสลุ้นก็มีแต่ว่า <laughs> โดนต่อยอย่างนี้ไม่น่ามีแล้ว นะ โอ้โห ตุ่ม2จะเกลือกแล้วหรือเปล่าครับจาน เป็นสีฟ้าด้วยตัวอักษร <laughs> ยังไง โอ้โหเสมอ เสมออย่างนี้ การันตี SR โอ้ย SR โคตรเยอะ SR เยอะอีกแล้วเหรอเปลี่ยนสีบ้างไหมล่ะ ถ้าเปลี่ยนสีจะดีมากนะครับปาสคริปต์ โอ้โห โอ้โห SR ออก8ตัวอีกแล้วนะอย่างชอบ มาตูมที่3นะ นะครับมีหมูฮอกอย่างนี้โอ้โหแต่ว่าท้องฟ้ามืดอีกแล้วเหรอ ท้องฟ้ามืดอีกแล้วนะ ยังไง โอ้โหยกไปได้นะครับมา มีลุ้นมีลุ้น แต่ว่าเป็นสีฟ้านะอย่างนี้ โอกาสเกลือก็มีสูงนะครับ เสมอ อ่ะนะครับ SR ทำไมตู้นี้ SR มันเยอะจังวะ SR ออกเยอะเกินนะครับ3ตูมเนี่ยสคริปต์ดิ โอ้ยอย่างเค็ม เค็มปัด มาตูมที่4คลิปเนี้ย หวังว่าจะไม่ได้อาริกาโตะนะคงไม่ได้แล้วแหละนะครับเพราะว่าไม่มีในตู้ เฮ้ย ปีศาจกับพริบตาด้วยยังไง เมื่อกี้นะครับปีศาจกับพริบตาได้หรือเปล่าท้องฟ้าสว่างด้วยแต่ว่าป่าไม่มาหรอกไม่เห็นพระอาทิตย์นะ เป็นสีลุงนะ ผมขอเป็นซาริเอลนะครับทามิเอลแล้วก็ลูโดเซียล3ตัวนี้ตัวไหนก็ได้นะครับ ให้มันมาตัวใหม่ นะครับเปลี่ยนสีชัวร์อย่างนี้ โอ้ ก็ยังได้ SR นะเปลี่ยนสี อย่างชอบเลยว่ะตัวแรกเป็นรูนนะครับSR ตัวแรก เป็นน้องชื่ออะไรวะเนี่ยลืมชื่อ มา ตัว3นะครับเป็น R อาริโอนี่นะ โอเคตัวที่4นะครับก็เป็น R เหมือนเดิมนะ เป็น ไทชูนะครับมา SR ตัวที่2นะครับ เป็นไดแอนนะ ยังไง SR ตัวที่3เป็นกิลทันเดอร์นะครับปะ ยังไงเปลี่ยนสีไหมไม่เปลี่ยนนะ ก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับเป็นกีล่า โอเคยังไงโอ้โห ยังไม่หมดอีก <laughs> มีลุ้นมีลุ้น ต้องมาแล้วตัวใหม่ต้องมาแล้วเป็นบับเบิ้ลต้องขอหน่อยเว้ยนะ บอกเลยว่าเซิร์ฟเกาหลีนี่ไม่ได้ตัวใหม่มาหลายตูมแล้ว ต้องได้แล้วแหละนะครับตูมเนี้ยไป นะครับตัว R เหมือนเดิมก็เป็นอริโอนี่นะ ตัวสุดท้ายแล้วหรือเปล่า ยังไงเปลี่ยนสีนะครับ ต้องมาแล้วแหละหรือเปล่าโอ้โหเป็นป่าเขียวไอ้เหี้ย
กูผิดอะไรเนี่ย
ดีไหมมันก็ดีแหละนะครับแต่ว่า อันติเต็มแล้วนะป่านะ3ตัวใหม่ได้ป่าเขียว อย่างชอบ ตุ่มที่5นะไป ยังไงครับผมป่าหรือเปล่าไม่ใช่ แต่ว่ากระพริบตานะครับปีศาจดาบหักด้วย สะท้อนไหมไม่สะท้อนนะครับเสมอ ยกกันไปได้นะครับมา ขออีกตัวหนึ่ง SSR ตัวใหม่อีกตัวหนึ่งจะดีมาก ต้องมาแล้วแหละนะครับ ตัวอย่างนี้โอกาสบอกเลยว่า การันตีความเกลือ โอ้โหเรียบร้อย ไม่มีพลิกแล้วแหละนะครับโดนยิงนะ skip อย่างไว กิลเทนเดอร์2ตัวเลยเหรอโอ้โหอย่างรัก ตูมที่6แล้วไปเหลืออีก2ตูมนะวันนี้ ไม่มาจริงๆเหรอวะถามจริงว่าตัวใหม่เน็ตบับเบิลเฮ้ย บั๊กหรือเปล่าเนี่ย ID เนี่ย ยังไงครับผมถือกิ่งไม้ด้วยตัวสอนสีแดงนะครับแล้วก็ ไม่โดนต่อยนะโอเคมา ก็มาเพื่อน ยังไงเป็นสีทองนะครับการันตีแน่นอน รู้ไหมทะลุไหมทะลุไหมไม่ทะลุโอ้โหโดนยิง เรียบร้อยนะครับโอ้โหตุ่มที่6เกลือแดกเรียบร้อย ท้อใจจัดๆจริงๆโอ้โหตู้พวกนี้ limited มือเริ่มบอดแล้วนะครับโอ้ skip ดิ มา ตูมสุดท้ายแล้วมา ช่างแม่มนะครับ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับไป โอ้โหเกลือแดกแน่นอนนะครับการันตีความเกลือแน่นอน 100% โอ้ อย่างชอบเลยว่ะเฮ้ยตู้เนี้ย ไม่มีตัวใหม่มา2ตู้ติดแล้วนะครับเกมนะ เรียบร้อยเสมอด้วย แน่นอนจริงๆว่ะโอ้โห skip เลยดีกว่าเรียบร้อยตู้นี้เกลือแดกเรียบร้อย โอเคนะครับคลิปนี้ก็เกลือเรียบร้อยนะหลังจากที่เกลือติดต่อกันมาหลายตู้แล้วนะครับตู้นี้ก็เป็นตู้ที่3แล้วมั้งนะครับที่เกลือบอกเลยว่าไม่มีคำบรรยายจะพูดนะครับตู้เน็ตมาเบิลนี่รับวันนี่คือ limited ออกรัวๆ เกลือรัวๆเหมือนกันอย่างชอบนะ นอกจากเกลือแล้วนะครับกระแสคลิปก็ตกด้วย <laughs> สงสัยช่องนี้ต้องเปลี่ยนถ่ายเกมแล้วแหละนะครับ ขายดีไหมรหัสขายดีไหม <laughs> โอเคนะครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะเป็นไงทุกท่านเกลือไหมตู้นี้ถ้าท่านไหนที่มีรหัสของตัวอย่างทามิเอลแล้วก็ซาเอลแดงเนี่ยก็ส่งมาหลังไมค์ได้นะเผื่อแบบว่า จะให้พี่รีวิวตัวละครไง นะครับก็ส่งมาหลังไมค์ได้ถ้าท่านไหนที่ชอบความเกลือผมเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยกด Subscribe ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปของผมส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรจะเป็นเกมไหนก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม